มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตกาฬสินธุ์ ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมชม งานราชมงคลอีสานสืบสานวัฒนธรรมไทย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานครั้งที่ เก้า ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ภายในงานท่านจะได้พบกับกิจกรรมและการแสดงศิลปะวัฒนธรรมหลากหลายรูปแบบ อาทิ การจัดนิทรรศการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน น้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ การแสดงศิลปะวัฒนธรรมจากมหาวิทยาลัยราชมงคลอีสานทั้ง ห้า แห่ง การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง การประกวดเดี่ยวเครื่องดนตรีพื้นเมืองอีสาน โปงลาง พิณ แคน โหวด ซอ การประกวดส้มตำลีลา การประกวดแข่งขันพานบายศรี การประกวดนางไหกับแก้บ และกิจกรรมแข่งขันอื่นๆ อีกมากมาย สิบหกถึงสิบแปด กุมภาพันธ์นี้ เชิญพบกันที่งานราชมงคลอีสานสืบสานวัฒนธรรมไทย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานครั้งที่ เก้า ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขต kalasin